สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่า 2566 นะครับ ปีกระต่ายกำลังจะผ่านไป แต่เอ๊ะ ผมส่องอะไรให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับ เพื่อนๆหลายคนเคยอ่านในส่วนของเรื่องราวที่ผมเขียนใน Facebook นะครับ ว่า เอ๊ะ ผมต้องล้างอุปกรณ์กาแฟ ส่งท้ายปีเก่าอย่างนี้ ผมก็อยากให้เครื่องสกัดกาแฟของผมสะอาดเอี่ยมอ่องเนี่ยเพื่อนๆครับ นี่ อุ้ย นี่ ถ้ามองเห็นจะรู้ว่ามันหลากหลายชิ้นหลากหลาย อุปกรณ์ที่ปะปนอยู่ในนี้มากเลย อย่างน้อยในนี้จะมีประมาณ 3-4 เครื่องนะครับผม 4 เครื่อง 4 เครื่อง นี่ยังไม่หมดนะ เพราะว่าบางอุปกรณ์มันยังต้องรอการล้างอีกนะครับผม คือต้องบอกว่าไอ้เจ้า อุปกรณ์ทำกาแฟเนี่ย ส่วนใหญ่เราต้องอาศัยน้ำใช่ไหมน้ำก็ต้องมีถังใส่น้ำเนี่ย อย่างตัวนี้ตัวที่ 1 ตัวนี้ตัวที่ 2 ตัวนี้ตัวที่ 3 แล้วยังมีตัวไหนตัวที่ 4ตัวนี้ก็ถังเหมือนกัน คือต้องบอกว่าถึงแม้น้ำจะมาจากน้ำประปา น้ำกรอง หรือจะเป็นน้ำที่เราซื้อจากขวดนะครับ ก็เวลาเราใส่ไปในเครื่องอุปกรณ์พวกนี้ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อย่างถ้าบางทีไม่ได้ใช้เลยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันขึ้นเป็นคราบแบบลื่นๆเลยนะ ถ้านานๆไปมันจะเกิดอะไรขึ้นตะกรันนะครับ เด็กๆจำได้เลยครับ ที่บ้านผมใช้แบบกาน้ำที่ต้มกับเตาแก๊สอ่ะ โอ้โห แม่ให้ต้มทุกเช้าเติมน้ำก็เปิดน้ำประปาเลยตู้มลงมาแล้วก็ปิดฝากาที่มันคอยาวๆกาเป็นลิตรเลยอ่ะเพื่อนๆตัวอันใหญ่ๆเลยวางปุ๊บเปิดแก๊สพอมันปุ้ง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 แม่ก็จะบอกว่าให้ไปปิดแก๊สได้แล้วน้ำมันเดือดแล้วก็ไปปิดนะครับ ใช้ตั้งแต่เด็กจนโตจำได้ว่าโอ้โหตะกันเนี่ยมันขึ้นเป็นคราบแบบ ตรงตูดข้างในนะโอ้โหหนามากเลยก็ต้องบอกว่า เรากินเราใช้กันอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นใครที่ใช้อุปกรณ์ใดๆไม่ว่าจะเป็นพวกกาต้มน้ำร้อนหรือจะเป็นอุปกรณ์ที่มีการขังของน้ำอยู่เนี่ยอาจจะถ้าว่างในวันนี้นะ ยังไม่ได้ออกจากบ้านก็ลองดูสักนิดนึงนำขึ้นมาขัดๆถูๆนิดนึงเพื่อทำความสะอาดก็จะทำให้ชีวิตในการกินอยู่ของเราในปีหน้ามีความสุขแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าฟินกับการดื่มการกินที่เราได้อะไรที่อาจจะไม่มีตะกันมาผสมด้วย ก็เอ๊ะทำไมมันเยอะขนาดนี้เนาะอุปกรณ์ที่บ้านแต่ว่าก็รักกาแฟชอบกาแฟเนาะ ในช่วงเทศกาลที่ปีกระต่ายจะผ่านไปนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า หลายคนพบเรื่องราวที่หนักหนา สาหัสหรืออาจจะ ผ่านมาได้ด้วยความทุลักทุเลบางคนผ่านมาได้ด้วย ความราบรื่นปลอดโปร่ง แต่ถ้าวันนี้ครับคุณรู้สึกว่า ยังทำอะไรไม่สำเร็จ บันทึกไว้จดไว้ และถ้าอะไรที่มันเราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองได้ ปีหน้าเข้าสู่ปีมังกรนะครับผมก็ขอให้เป็น มังกรทอง ที่จะนำมาซึ่งความ เขาเรียกว่าการก้าวไปข้างหน้า การโอ้โหแต่ว่าเนี่ยส่งท้ายปีเก่าแถวที่คอนโดมีเสียงกรี๊ดด้วยมีเสียงเด็กร้องนะครับผมก็ต้องบอกว่า ก็ใครที่ยังไม่มีลูกก็ขอให้มีลูกใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้ได้พบแฟนใครที่ อยากจะร่ำรวย ออกไปหางานทำครับ แล้วก็เติบโตก้าวหน้ารู้จักขยันอดออมแล้วก็รีบเก็บเงินไปขอแฟนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไปขอแล้วเป็นแฟนกันนะ มังกรในปีหน้า กำลังที่จะจับมือกับกระต่ายในปีนี้แล้วจากกันไปแล้วแต่ว่า วันนี้ผมได้ทำความสะอาดบ้านผมแล้วผมรู้สึกว่าปีหน้าผมจะ ได้รับความสดใสเหมือนอุปกรณ์เหล่านี้ที่ผม ล้างอย่างดี เพื่อการจากไปของปีกระต่าย ปีนี้ เรามาส่งท้ายไปด้วยกันครับกับในส่วนของ กระต่าย ตัวน้อย